จะแสดงสิบสองตำนาน ต่อไป ได้แสดงมาถึง ตำนานที่แปด อาตานาติย สูตร หรืออาตานาติยปริต ในเจ็ดตำนานก็เป็นตำนานที่หก ตำนานที่เก้า อังคุลิมารปริต ในเจ็ดตำนานเป็นที่เจ็ด ตำนานที่สิบโพชฌังคปริต ในเจ็ดตำนานก็เป็นตำนานที่เจ็ด แต่ในสิบสองตำนานนี้แยกออกเป็นสอง คือเป็นที่เก้าเป็นที่สิบ ก็ได้ แสดงแล้ว ตำนานที่สิบเอ็ดอภยปริต แปลว่าพระปริต ที่ เป็นไปเพื่ออภัย แปลว่า ไม่มีภัย พระปริตนี้ อันที่จริงก็มีอยู่ ท้ายเจ็ดตำนาน แต่ว่าในสิบสองตำนานนี้นำมา ตั้งเป็น พระปริตขึ้น ต่างหาก ซึ่ง มีบทสวดว่า ยันดุลนิมิตตัง อวมังกลัญจะเป็นต้น ที่แปลความว่า ลางชั่วร้ายอันใด และอวมงคลอันใด เสียงนก เป็นที่ไม่ชอบใจอันใด และบาปประเคราะห์อันใด สุบินชั่ว คือฝันไม่ดี อันไม่ พอใจอันใดมีอยู่ ขอสิ่งเหล่านั้น จงถึงความพินาศไป ด้วยอานุภาพพระพุทธเจ้า ต่อไป ก็มีความเช่นเดียวกัน ต่างกันแต่ อ้าง อานุภาพพระธรรม และต่อไปก็มีความเช่นเดียวกัน ต่างกันแต่อ้างอานุภาพพระสงฆ์ บทสวดนี้ ก็เป็นที่นิยมใช้สวดกันในเมื่อฝันไม่ดี หรือว่าไปพบลางที่นึกว่าไม่ดี ต่างๆอันที่จริง เรื่อง ที่ว่าฝันไม่ดี หรือลางต่างๆนั่น ก็ เป็นที่ เกรงกลัวกัน ว่าจะบังเกิด ผลไม่ดีต่างๆ จึงทำให้ บุคคลทั่วไป พากัน หาวิธีแก้ ก็น่าจะเป็นเพราะเหตุนี้ เมื่อนับถือพุทธศาสนา ก็ต้องการที่พึ่งทางพุทธศาสนา ครั้น พระภิกษุสงฆ์ จะบอกปัดไปเสียทีเดียว ว่าทางพระพุทธศาสนานั้น สอนให้มีความเชื่อในกรรมและผลของกรรม สิ่งที่ทำไปแล้ว ก็เป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้ ครั้นจะบอกปัดไปเสียทีเดียวดังนี้ บรรดาผู้นับถือ ซึ่งยังเป็นคนธรรมดาสามัญ ก็จะต้องเร่ไปหาที่พึ่งอย่างอื่น เพราะฉะนั้น จึงได้ มีการ ร้อยกรองพระปริตรนี้ขึ้น หรือแม้ บทอื่น สำหรับที่จะให้นำไปสวด ขออำนาจ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ปัดเป่า สิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆ ภัยต่างๆ บทสวดดังนี้ ไม่ได้มีเฉพาะในพระปริตรนี้เท่านั้น ยังมีอยู่ แม้ใน บทสวดอื่นๆ ที่ขออำนาจคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อำนวยให้บังเกิดความเกษมสวัสดีต่างๆ ขอให้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์รักษา ตลอดจนถึงขอให้ เทวดารักษา ขอให้กุศล บุญที่ทำแล้วรักษา เพราะคนธรรมดาสามัญทั่วไป เมื่อ ได้ มีความรู้สึก ว่าได้รับความคุ้มครอง ก็ย่อมจะมีความสบายใจ เพราะฉะนั้น เพื่อความอนุเคราะห์ แก่คนสามัญทั่วไป จึงได้มีพระปริตรดังกล่าวนี้ และคนก็นิยมใช้กัน ในเวลาฝันไม่ดี เป็นต้น ก็สวดบทยันทุน กัน แล้วก็ทำให้สบายใจ เรื่องวิธีปฏิบัติ ผ่อนผันลงมาให้เหมาะสม ดังนี้ ก็ได้มีทำกันมา ในครั้งพุทธกาลเอง ก็ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงแสดงธรรมะ ผ่อนลงมาในทางคดีโลก เกี่ยวแก่ประโยชน์ ปัจจุบัน ประโยชน์ภายหน้าต่างๆ ดังที่รวมอยู่ ในหมู่คิหิปฏิบัติ อันการที่จะ อ้างหลักธรรม อย่างอ้างหลักกรรมและผลของกรรม ว่าเมื่อทำไปแล้วก็แก้ไม่ได้ ทำกรรมดีก็ย่อมได้รับผลดีทำกรรมชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่ว ก็ให้ยอมรับผลไปเอง ดังนี้ ก็ถูกเหมือนกัน แต่ว่าในการที่จะใช้ตอบ ก็ต้องพิจารณาเหมือนกัน ควรจะอาศัยหลักกรุณา หาวิธีตอบวิธีปฏิบัติ ให้ผู้ที่มีความทุกข์ ได้รับความเบาใจสบายใจตามที่ควรจะทำได้ โดยวิธีที่ไม่ผิด โดยวิธีที่จะอธิบายได้ ไม่ใช่ปฏิเสธโครมลงไป เหมือนอย่างที่ ผู้ต้องการ แสดงธรรมะในแง่ใดแง่หนึ่งอย่างเห็นตรง ก็ว่าไปอย่างนั้น หักล้างปฏิเสธการปฏิบัติอย่างอื่นเสียทั้งหมด ดังนี้ก็รู้สึกว่า สำหรับผู้ที่มีภูมิสติปัญญาเป็นสามัญ เขาก็รับกันไม่ค่อยจะไหว และในเรื่องเช่นนี้ก็เคยมีมาแล้ว ในลังกาเอง มีประวัติ เล่าว่า พระราชกุมารองค์หนึ่ง ได้ทำปิตุฆาต เมื่อทำปิตุฆาตแล้ว ก็ได้ครองเมือง ก็เกิดกลัวบาปขึ้นมา ก็ถามพระสงฆ์ว่า จะล้างบาปได้ไหม จะทำให้บาป สิ้นไปได้ไหม พระภิกษุสงฆ์ก็ตอบว่าไม่ได้ ทำปิตุฆาตนี่เป็นอนันตริยกรรม อุกริ้ว แล้วก็ไปหาพราหมณ์ พราหมณ์ก็ตอบว่าล้างบาปได้ ก็เลยเปลี่ยนไปนับถือศาสนาพราหมณ์ แล้วไม่ใช่เปลี่ยนไปนับถือศาสนาพราหมณ์เท่านั้น ทำลายพุทธศาสนาด้วย ฆ่าพระฆ่าเณร ทำลายวัดวาอาราม จน พระภิกษุสงฆ์ต้องแตกกระเจิงออกไป เป็นเหตุให้ พุทธศาสนา คือพระสงฆ์หมดไปจากลังกา ในคราวนั้นเป็นอันมาก และประกอบกับ มีเหตุอื่นๆอีกหลายอย่าง จึงทำให้ พระในลังกาหมดไปเลย จึงต้องมาขอพระสงฆ์ไทยออกไปบวช ที่ทางพระมหากษัตริย์ไทยก็ส่งคณะสงฆ์ไทย มีพระอุบาลีเป็นหัวหน้า ไปอุปสมบทให้แก่ชาวลังกา ในสมัยกรุงศรีอยุธยา จึงได้เกิดมีคณะสงฆ์ในลังกาขึ้นอีก เป็น เรียกว่าอุบาลีวงศ์ หรือสยามวงศ์สืบมาจนบัดนี้ ตอบเห็นตรงไปอย่างนั้นนะก็ถูก แต่ว่าผลวิบัติมีอย่างนี้ ทีนี้ส่วนในเมืองไทยเรานี่ ยังมีตำนานปรัมปรา สร้างพระปฐมเจดีย์เรื่องพระยากงพระยาพาน พระยากง พระยาพานพระยาพานก็ทำปิตุฆาตพระยากงเหมือนกัน แล้วก็ จึงสร้างเจดีย์สูง ชั่วนกเขาเหิน ว่ากันมาอย่างนั้น สำหรับที่จะผ่อนบาป ก็คงจะเป็นพระภิกษุสงฆ์หรือใครแนะให้ท่านสร้างขึ้น ก็แปลว่ามีวิธีที่จะทำให้ทำมีวิธีที่ที่เรียกว่าทำบุญ แก้ จะแก้ได้มากได้น้อยอย่างไรก็ช่างเถอะแต่ว่าก็ทำให้ใจสบาย แล้วก็ได้ผลในทางพุทธศาสนาได้ได้เจดีย์องค์ใหญ่โตขึ้นมาอีกองค์หนึ่ง เป็นปูชนียสถาน นี่เป็นวิธีตอบอีกเหมือนกัน เพื่อที่จะให้ได้ทำบุญได้ความสบายใจ พระเจ้าอชาตศัตรู ทรงทำปิตุฆาต พระเจ้าพิมพิสาร ในครั้งพุทธกาล แล้วก็ ก็เดือดร้อนใจตั้งแต่นั้นมา ไม่มีที่จะสบายใจ นึกถึงบาป ที่ได้กระทำ จนถึงในที่สุดได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็กราบทูลสารภาพบาป พระพุทธเจ้า ได้ทรงรับทราบ แล้วก็ตรัสสอนให้สำรวมระวังต่อไป ก็ดูคล้ายๆกับธรรมเนียมของคริสต์ที่ไปสารภาพบาป ต่อพระ แต่ว่าพระจะว่าอย่างไรนั้นไม่ทราบ พระเจ้าชาตศัตรูก็ไปกราบทูลสารภาพบาปกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงรับ ทรงรับนั้นก็คือทรงรับทราบ คล้ายๆกับว่ารับอัจโยโทษ เหมือนอย่างที่ มีธรรมเนียมขอเข้ามากัน ในพระสงฆ์ หรือว่าขอโทษขออภัยกันสำหรับฆราวาส และหากว่าจะว่าตามหลักกรรม เราไปทำเป็นบาปไว้แล้วเราก็ ก็เป็นบาปอยู่นั่นเองเหมือนกัน ใครจะไปยกบาปให้กันนั้นมันก็ไม่ได้ แต่ว่าก็มีธรรมเนียมที่ขอขมา สำหรับพระขออภัยหรือขอโทษกันสำหรับ ประชาชนหรือคนทั่วไป ในเมื่อล่วงเกินกัน โดยที่ถือว่าการที่ให้อภัยกัน ขมาโทษให้แก่กันนั่น ย่อมเป็นการระงับความผูกเวร ต่อกัน และทำให้ บังเกิดการงดเว้น ที่จะไม่ปฏิบัติล่วงเกินกันต่อไปอีก เรียกว่าเป็นการตัดบาปที่จะทำต่อไป พระเจ้าชาติศัตรูนั้น ตั้งแต่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลสารภาพบาป พระองค์ก็ทรงรับ อาการที่ทรงรับนั้น พระเจ้าชาติศัตรูจะเข้าใจอย่างไรก็ตามแต่ว่า ก็ปรากฏว่ามีความสบายพระทัย ตั้งแต่นั้นมา เมื่อ พระพุทธเจ้านิพพานแล้ว ก็ได้เป็น ศาสนูปถัมภก ในการสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ได้ทำบุญทำกุศล อย่างยิ่งในพุทธศาสนาต่อไป เพราะฉะนั้นส่วนที่ทำบุญนั้นก็เป็นทำบุญไป เมื่อทำบุญ เป็นมหากุศลเป็นการบุญการกุศลที่ใหญ่ ก็ย่อมจะ ให้ผล ใหญ่อีกเหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อใหญ่ตัวใหญ่มาพบกันเข้า ก็ย่อมจะ ทำให้บังเกิด การ ผ่อนปรนอะไรลงไปได้บางตามสมควร อย่างการ ที่แสดงถึงการให้ผลของกรรม กรรมหนักให้ผลก่อน กรรมเบาให้ผลทีหลัง เพราะฉะนั้น เมื่อกุศลกรรมที่ทำไว้หนักก็ย่อมจะให้ผลก่อน อกุศลกรรมที่ทำไว้เบากว่าก็ให้ผลทีหลัง ถ้าทำบุญทำกุศล อยู่เรื่อยๆ ซึ่งมีน้ำหนักดีกว่า ก็ย่อมจะนำหน้าบาป ท่านจึงเปรียบเหมือนอย่าง ว่าบาปนั้น เหมือนสุนัข คนที่ทำบาปก็เหมือนอย่างเนื้อ สุนัขไล่เนื้อ เมื่อเนื้อมีกำลัง วิ่งหนีไปได้เร็วกว่าสุนัข สุนัขก็ตามไม่ทัน ก็เทียบกับคนที่ทำบุญไว้มากๆ เหมือนอย่างสุนัขที่มีกำลัง ก็วิ่งได้เร็ว เหมือนอย่างเนื้อที่มีกำลัง ก็วิ่งได้เร็ว สุนัขก็ตามไม่ทัน แต่ว่า ถ้ามีความประมาท ทำบาปเข้ามากๆ ขึ้นอีก ก็เหมือนอย่างเนื้อที่อ่อนกำลังลง สุนัขก็ตามทัน ก็กัดเนื้อได้ หรือกรรมชั่วก็ให้ผล ก็เป็นไปดังนี้ เพราะฉะนั้น วิธีปฏิบัติ ที่จะทำให้เกิดความสบายใจ แล้วก็ไม่ผิด นั่นเป็นสิ่งที่ควรกระทำ หมอก็เหมือนกัน ก็ไม่ยอมที่จะบอกคนไข้ว่าเป็นไข้หนัก เป็นโรคร้าย ต้องเลี่ยงไปเลี่ยงมา เพื่อจะรักษาใจของคนไข้ แล้วก็รักษาไป ก็อาจจะต่ออายุคนไข้ ให้นานเข้า หรือว่า ได้ยาดี ก็อาจจะรักษาให้ผ่อนคลายหายได้ ถ้าบอกคนไข้ว่าเป็นไข้หนัก เป็นโรคบางทีก็ตกใจ ไข้หนักยิ่งขึ้นไปเลย เพราะฉะนั้นวิธีปฏิบัติให้เหมาะสมเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ควรกระทำ และ เมื่อ ได้ มีความรู้สึกว่าได้พึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ช่วยได้ ก็จะทำให้จิตใจ เข้าถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์กระชับใน คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ยิ่งขึ้น และเมื่อได้รับคำแนะนำให้ประกอบกระทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล การกระทำที่เป็นบุญเป็นกุศลนั้น ก็ย่อมจะเป็นบุญเป็นกุศล เหมือนอย่างที่ มีแนะนำให้ แก้ ลางที่ไม่ดีอะไรต่างๆโดยการทำบุญทำกุศล ก็เป็นโอกาสที่จะให้ บุคคลนั้นๆได้ทำทานได้รักษาศีลได้เจริญภาวนา ก็เป็นบุญกุศลเป็นกุศลขึ้นในตน จิตที่บริสุทธิ์ ประกอบด้วยศรัทธาปสาทะเป็นต้น และบุญกุศลที่ได้กระทำนี้เองเป็นเครื่องรักษา อันนี้แหละเป็นเป็นหลักสำคัญ เพราะฉะนั้น แม้ว่า จะได้ศรัทธาปสาทะหรือได้บุญได้กุศลมาโดยทางอ้อมสักหน่อยหนึ่ง ก็ยังดี ยังทำให้ได้พบกับ ที่พึ่ง อันถูกต้อง ซึ่งที่พึ่งอันถูกต้องนี้เองก็เป็นเครื่องทำให้บังเกิดความเกษมสำราญ นั่งขัดสมาธิ